จะนอนเลยได้ไงคะ นี่เป็นคืนแรกของเรานะคะ เรามาทำอะไรให้มันน่าจดจำกันดีกว่าค่ะ นี่มัน อะไรเหรอคะ
มันเป็นเข็มขัดพยุงหลังนะ มันก็ทำหน้าที่แทนกล้ามเนื้อของเราอะ ทำให้ลำตัวเรา ตั้งตรง เวลา ก้มๆเงยๆมันจะได้ไม่ปวดหลัง
ค่ะ ทำไมเพิ่งเกิดอุบัติเหตุไม่บอกทองล่ะคะ
เปล่าพี่ใส่มาตั้งหลายปีแล้ว มันช่วยให้พี่ไม่ปวดหลังอะ โอ้ย โอ้ย ไอ้นี่ก็เหมือนกัน วันไหนต้องเดินเยอะๆพี่ก็ต้องใส่ไว้ประคองหัวเข่าไม่งั้น เดินมากๆพี่ก็เจ็บเข่า ไอ้วิตามินพวกนี้ก็เหมือนกัน หมอสั่งให้ทั้งนั้น ไม่รู้อะไรบ้างเยอะแยะไปหมดเลย มันก็มีพวก ช่วยให้หลับง่ายอะไรพวกเนี้ยนะ เดี๋ยวพี่ว่าพี่คงจะ นอนเลยนะ ถ้าเกิดว่าหนูจะทำอะไรแล้วก็เบาๆแล้วกัน ถ้าเกิดพี่ตื่นขึ้นมาอีกทีนะมันจะหลับยาก นะจ๊ะ